เร็วแรงทะลุกรังด์ปรีซ์เริ่มจะหวั่นๆเข้าซะแล้วนะครับกับฟาบิโอ กวาตาโรแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสนะครับจากยามาฮ่า Factory Team ที่ดูเหมือนว่าเปโดร คอสตานะครับปีศาจตนใหม่นะครับที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาใกล้ชั้น Premier Class ซึ่งเป็นแหล่งทำมาหากินนะครับของฟาบิโอ กวาตาโรณปัจจุบันนี้นะครับฟาบิโอ กวาตาโรนะครับแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสนะครับซึ่งเป็นแชมป์โลกด้วยวัยเพียง 22 ปีเท่านั้นนะครับและด้วยฝีไม้ลายมือกับอายุของฟาบิโอ กวาตาโรแล้ว กูรูหลาย ๆ ท่านนะครับก็คาดว่าน่าจะมาครองความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรกรังด์ปรีซ์นะครับต่อจากมาร์คอย่างไรก็ตามนะครับตลอด 10 ปีที่ผ่านมานะครับฟาบิโอ กวาตาโรก็ออกปากชมมาร์ค มาร์เกซมาตลอดนะครับกับการเป็นไอดอลนะครับของตัวเองฟาบิโอ กวาตาโรก็ยังจะหวังนะครับกับการที่จะได้ดวลกับมาร์ค มาร์เกซแบบสภาพที่เต็มร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามนะครับกูรูหลาย ๆ ท่านนะครับก็พากันทำนายเอาไว้นะครับว่าฟาบิโอ กวาตาโรนี่แหละครับจะเป็นคนที่จะมารับช่วงต่อนะครับยุคทองต่อจากมาร์ค มาร์เกซนะครับและดูเหมือนว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านั้นนะครับก็จะมีคนที่จะมารับช่วงยุคทองต่อจากฟาบิโอ กวาตาโรอย่างแน่นอนนะครับซึ่งแม้ว่าอายุอานามนะครับของฟาบิโอ กวาตาโรนั้นจะยังน้อยอยู่นะครับและสภาพร่างกายนั้นก็ยัง 100% อยู่นะครับแต่เหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับเปโดร คอสตานะครับกับซีซั่นที่ผ่านมาที่สร้างปรากฏการณ์ในช่วงหนึ่งนะครับของซีซั่น 2021 นะครับกูรูหลายๆท่านนะครับก็ทำนายเอาไว้นะครับว่าคนคนนี้นะครับเด็กคนนี้ชาวเลคนนี้แหละนะครับที่จะมารับช่วงต่อจากฟาบิโอ กวาตาโรอีกต่อหนึ่งนะครับนอกจากนี้นะฟาบิโอ กวาตาโรนั้นยังออกมาความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าเปโดร คอสตานะครับเด็กคนนี้นั้นจะคืออนาคตนะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP แล้วก็การคว้าชัยชนะได้นะครับในชั้น Moto3 นะครับในปีแรกเลยที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากฟาบิโอ กวาตาโรยังเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะครับกับเกมการแข่งขันที่เคเรสนะครับฟาบิโอ กวาตาโรนั้นถูกกดดันอย่างมากนะครับจากการแข่งขันซึ่งมันเป็นอะไรที่มันไม่ง่ายเลยนะครับกับการที่เด็กอายุเพียงเท่านี้นะครับจะรับมือได้และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ฟาบิโอ กวาตาโรนั้นชื่นชมทางเปโดร คอสตานั้นคือการที่เปโดร คอสตานั้นตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับต่อหน้าสื่อนะครับในรายการ MotoGP เนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดๆไปเลยนะครับฟาบิโอ กวาตาโรนั้นหมายถึงในด้านของความรู้สึกของเปโดร คอสตาหมายถึงว่าใจของเปโดร คอสตานั้นมันใหญ่เกินร้อยนะครับฟาบิโอ กวาตาโรยังชื่นชมนะครับว่าเปโดร คอสตานะครับรู้จักวิธีการว่าจะต้องทำยังไงนะครับแล้วก็ยังชื่นชมเปโดร คอสตานะครับว่าจัดการออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับและยังชื่นชมเปโดร คอสตานะครับว่ามีใจที่เกินร้อยจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เปโดร คอสตานะครับอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะครับกับการแข่งขันของเปโดร คอสตานะมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยนะครับและอีกไม่เกิน 2 ปีนะครับทั้งฟาบิโอ กวาตาโรและเพื่อนร่วมอาชีพของเขาแล้วก็แฟนๆในรายการ MotoGP นะครับอาจจะได้เห็นเปโดร คอสตานะครับขึ้นมาต่อสู้เพื่อแชมป์โลก MotoGP นะครับของเปโดร คอสตาสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับในไม่ช้าฟาบิโอ กวาตาโรยังให้สัมภาษณ์ปิดท้ายนะครับเขาบอกว่าตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเห็นมาร์ค มาร์เกซนะครับเป็นต้นแบบนะครับในการแข่งขันในอาชีพของเขานะครับฟาบิโอบอกว่า มาร์ค มาร์เกซเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้นำนะครับในฐานะของนักแข่งในการแข่งขันเท่านั้นนะครับฟาบิโอ กวาตาโรนะครับยังยึดมาร์ค มาร์เกซนะครับเป็นไอดอลของการแข่งขันอีกด้วยนะครับและการแข่งขันของเขานะครับมันจะสุดกว่านี้นะครับถ้าหากว่าเขานั้นได้ดวลกับมาร์ค มาร์เกซอีกครั้งหนึ่งครับแบบสภาพที่มาร์ค มาร์เกซนั้นพร้อมที่สุดจริงๆการที่จะสยบไอดอลให้ได้นั้นก็คือการแข่งขันกับไอดอลที่พร้อมมากที่สุดนะครับพูดง่ายๆก็คือการแข่งขันที่มันสมศักดิ์ศรีนั่นแหละครับก็จริงๆเลยนะครับครอบครัวของฟาบิโอ กวาตาโรกับครอบครัวของมาร์ค มาร์เกซนั้นก็ยังสนิทกันด้วยนะครับและตอนนี้นะผมก็กลับมาอัปเดตข่าวสารให้กับเพื่อนๆแบบทุกวันเหมือนเช่นเคยแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็อาจจะหายหน้าหายตาไปบ้างนะครับก็ต้องขอโทษแฟนๆย้อนหลังด้วยนะครับพอดีว่าติดธุระไปเกือบจะสักเดือนหนึ่งนะครับไหนๆก็กลับมาแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง YouTube GP FANCLUB V2 เช่นเคยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆนะครับและเพื่อนๆนะครับสำหรับการที่เพื่อนๆนั้นยัง support channel ของเราอยู่เช่นเคยนะครับส่วนทีนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอบคุณจากใจเลยจริงๆครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ